กวักมรกตง่ายๆนะฮะเพียงแค่มีทรายพี่จ๋า เพียงแค่คุณพี่มีทรายนะฮะ ทรายนี้เป็นทรายล้างนะผมทรายล้างคืออะไรทรายล้างคือเอาทรายใส่ถังแล้วก็เปิดน้ำผ่าน จากน้ำสีดำๆน้ำโคลนจนกลายเป็นน้ำใส แค่นั้นก็คือเอามาใช้งานได้แล้วนะฮะ วิธีการใช้ก็คือเอาใบกวักมรกตของเราเนี่ยมาชำนะชำเสร็จแล้วก็รดน้ำบ้าง ถ้ามันแห้ง ถ้ามันชื้นแล้วก็ ไม่ต้องรดนะครับ อย่างช่วงนี้เนาะอากาศเย็นก็นานๆรดทีนะครับ ผมทำทั้งอบฝาแบบนี้นะ อบฝาแบบนี้กับ แบบนี้นะครับผม ตัวที่เราอบฝาเนี่ยถามว่ามันต่างกันไหมมันก็ต่างอยู่นิดหน่อยฮะ อบฝาเนี่ยคือเราไม่ค่อยต้องดูแลเขามากนะฮะแต่ว่าถ้าเราเป็นแบบ ตรงเนี้ยเราก็สามารถรดน้ำโชยๆได้เลยนะฮะ พวกเนี้ยคือ การที่เราอบฝาข้อเสียคือมันจะชอบไหม้ใบนะมันชอบไหม้ใบแบบนี้นะไหม้ใบ คือแบบนี้เห็นติ่งที่เขาหายไปไหมเนี่ย ตรงนี้มันไหม้พอมันไหม้ปุ๊บเราก็รีบเอาออกเลยนะครับ นี่คือข้อที่เราต้องสังเกต แต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่อบเนี่ย ไม่อบพี่จ๋าเรามองดูเราจะเห็นแล้วว่าเขาไหม้หรืออะไรไงนะฮะ ใครที่กำลังมองหาวิธีการชำกวักมรกตง่ายๆ โดยที่แบบไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์มากก็คือทรายนะผมนี่ทรายนะอันนี้ผมใช้ล้อลากแคคตัสก็ใช้นะนี่เห็นไหมพวกนี้เป็นพวกตระกูลตอต่างๆเอามาล้อลากคือล้อลากดีมากล้อลากเส้นใหญ่นะลากเส้นใหญ่เนาะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็นบัวลานนะจ๊ะบัวลานตัวนี้ชำในถ้วย มีรูนะด้านล่างก็เป็นทรายแล้วก็เป็นชำอีกต่างหากนะฮะอันนั้นเป็นชำภูระเบิดนะครับ คือต่างๆเนี่ยพอเราชำรากมันเริ่มออกปุ๊บเราต้องย้ายลงกระถางพวกนั้นอ่ะย้ายลงกระถางที่มีปุ๋ยที่มีสารอาหารต่างๆ เพื่อเขาเติบโตนะครับ ถ้าเราปลูกในทรายเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้ แต่มันจะไม่โตท่านเองนะฮะโอเค วันนี้เราไปกันแล้วนะครับผมสวัสดีครับ